สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ อยากจะกินเป็นชานะคะ ชาเย็นเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพรยกให้ดูนะคะ อันนี้เป็นชาเย็นจ้ะนะคะ ค่ะ ชาเย็นนะคะ ชามะนาวหรือเป็นชาดำเย็นนะคะ สั่งได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นโอเลี้ยงค่ะ หรือไม่ก็เป็นกาแฟดำนะจ๊ะ โอเลี้ยงหรือกาแฟดำจ้านะคะ เป็นโอเลี้ยงยกล้อก็ได้นะคะ กาแฟโบราณร้อน ก็ได้เย็นก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะจ๊ะ ใครสนใจอยากจะทานนะคะ เป็นประเภทกาแฟนะคะ อันนี้เป็นกาแฟสดคั่วบดนะคะ แต่เราจะใช้ผ้า ขาวบางกรองนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ดูช่อง YouTube พรกาแฟอาหารเช้า พรก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ค่ะสำหรับการทำกาแฟพรก็ได้อธิบายให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ ส่วนอาหารนะคะ ร้านเราก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ก็ยังมีไข่กระทะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พรก็กำลังจะปิดร้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นไข่วันนี้เราก็จะได้วันนี้แผงที่3นะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะสำหรับไข่กระทะเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่พรกำลังจะปิดร้านนะคะ พรก็เลยมาขายให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะคะค่ะ ตอนนี้บ่าย 2 โมงแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นว่างๆหน่อยนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีลูกค้าค่ะ ก็เลยมีเวลาได้มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะสำหรับคนไหนนะคะ สนใจเป็นขนมปังขนมปังเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะขนมปังของเราจ้า ค่ะขนมปัง วันนี้ขนมปัง100ชิ้นก็จะเหลือ2 4 6 8เหลือ9ชิ้นนะจ๊ะค่ะ ยังไงนะคะ ใครที่สนใจอยากจะทานอาหารเช้าพรก็แนะนำนะคะ ค่ะ สั่งได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ค่ะ สั่งแกร็บฟู้ดบริการนะคะ ร้านพรกาแฟของเราก็ยังให้บริการเหมือนเดิมนะคะ 6 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงนะคะสำหรับที่อยู่หน้าบ้านหน้าปากซอยสนิทวงศ์ชัยนะคะ ส่วนแกร็บฟู้ดบริการพรก็เปิดจนถึง4 โมงครึ่งนะคะ4 โมงครึ่งนะคะค่ะ ใครสนใจก็แวะมาทานได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ค่ะ ใครดูคลิปนี้นะคะ ถ้าอยู่เมืองอุดรธานีนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง YouTube พรกาแฟอาหารเช้า channel นะคะ พรก็ขอ เรียนเชิญนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่มีได้ดูไลฟ์คลิปนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆมาทานอาหารที่ร้าน หรือไม่ก็สั่งแกร็บฟู้ดบริการได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ พรก็จะขอลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ทางช่อง YouTube พรกาแฟอาหารเช้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ